เปิดไมค์ใช่ไหม ได้ยินเปล่า โอเคเปล่า
วางพื้นแต่พี่ออกมาแล้ว ลิซ่าหนีบใครอ่ะ
ไปคอนเสิร์ตไหม
ไม่ไปค่ะมีทีมไป
พี่เบียร์เป็นเซนดี้
ได้ค่ะ
ขนาดไหน
จอยเบี่ยง
เดินลงมา
เดินมาอีกลูกเดินมาอีกลูก
เอาละ
ได้ไหม
นะทุกคนพร้อมนะ เอาพร้อมไหมคะ
ไม่ได้ ได้ไหม
เอาไปนะคะ ปันปันจ๋า ขนาดไหนแล้วตอนนี้
ก็ พยายามจะเข้มแข็งให้มากที่สุด เพราะว่าคุณพ่อก็ เสียใจมาก ก็คุณพ่อก็เหมือนอยู่กับคุณแม่มาตั้งแต่คุณแม่ อยู่จุฬาปี3 19ตั้งแต่อายุคุณแม่อายุ19อะค่ะก็ คุณพ่อแบบ เสียใจสุดเลยอะค่ะก็เลยพยายามแข็งแรง ให้คุณพ่อเห็น
เรียกว่าต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยใช่ไหมคะ
เป็นไงครับปันตอนมีโอกาสได้คุยกับแม่ตอน มีโอกาสได้คุยอะไร
วาระสุดท้ายได้อยู่ด้วยกันไหม
ก็ความจริงก็ รู้ว่าคุณแม่จะไป อีกไม่นานตั้งแต่ไปเที่ยวกันที่ ฝรั่งเศสอะค่ะเหมือนคุณแม่พาไปเพราะว่า คุณแม่บอกว่าเป็นทริปเหมือนจะเป็นทริปสุดท้ายที่ได้ไปด้วยกัน
ไม่รู้ตัวอย่างนั้น
ก็เสร็จแล้วตอนแรกคุณแม่ก็ ไม่ได้บอกอะไรปันมากอะค่ะก็ ไม่อยากให้ลูกเครียด แล้วก็ เสร็จแล้วพอไปที่นั่นคุณแม่ก็บอกว่า คุณแม่เป็นมะเร็งระยะลุกลามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ก็เลย ร้องไห้กันแล้วก็พยายามจะใช้เวลาให้มีคุณค่าที่สุด
อืม
เสร็จแล้วก็กลับมาก็ช่วงหลังที่ได้มาดูแลคุณแม่ก็ พยายามดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุด
คุณแม่มีสั่งเสียอะไรบ้างไหม
ก็ เรื่องพินัยกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพราะว่าคุณแม่ เป็นห่วงมากคุณแม่บอกว่าแบบปันปันเป็นลูกคนเดียวทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลย
อืม
ก็เป็นห่วงว่าจะดูแลคุณพ่อได้ไหมอะไร
อืม
แล้วต่อจากนี้ไปไม่มีคุณแม่แล้ว เราจะใช้ชีวิตยังไงต่อไป
ก็ คงตั้งใจทำงาน
อืม
ด้วยช่วยคุณพ่อด้วยเพราะคุณพ่อก็ จะ80
อืม
คุณแม่ได้ฝากอะไรเราบ้างปันปันเห็นบอกว่าฝากนมฝากอะไร
ก็ฝากกับแกมมี่
ค่ะ
อืม
แล้วก็ แบบคุณแม่อยากให้เรียนปริญญา
อืม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่ตั้งใจ ซึ่งเราก็ตั้งใจจะเรียนเพื่อท่าน
มัน
ก็ คุณแม่แบบไปรับไปส่งตั้งแต่อายุมาแต่เด็ก
อืม
ก็ คุณแม่ไปรับไปส่งตลอดเลย แล้วก็ อยู่จุฬาคุณแม่ก็ยังขับรถไป
อืม
ส่งแล้วก็ความสำเร็จทุกอย่างก็คือเพราะคุณแม่
อืม
ใช่ความจริงแล้วเนี่ย นัดถ่ายรูปรับปริญญากันวันอาทิตย์ คือเมื่อวาน
อืม
อืม
ก็ปันปันก็จะเอาชุดรับปริญญาไปถ่ายกับคุณแม่ที่โรงพยาบาล เสร็จแล้วไม่ทัน ก็เลยเอามาถ่ายที่นี่ไม่ใช่
ถือเป็นของขวัญที่สำคัญที่สุดของคุณแม่เลย
ก็ อยากเข้าจุฬาเพราะว่าคุณแม่ก็อยู่จุฬา
อืม
ก็เลย เหมือนเห็นคุณแม่ถ่ายกับคุณยายด้วยก็เลยอยากได้รูป
อืม
ตอนที่คุณแม่ทราบว่าตอนนั้นเราเรียนจบแล้วได้เกียรตินิยมคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ก็ คุณแม่ก็ดีใจมาก
อืม
ก็
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
คุณแม่ ก็ดีใจมากก็ภูมิใจในตัวเรา
อืม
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 ก็ขอบคุณคุณแม่ที่ผลักดันเราแล้วก็เหมือนส่งเสริมเราให้เรียนได้แบบดีขนาดนี้
ต่อไปปันปันก็จะสานฝัน
ของคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่
ก็คุณแม่บอกอนาคตก็ให้เราทำในสิ่งที่เราชอบ
อืม
อืม
ไม่ว่าอะไรคุณแม่ก็สนับสนุน
ตอนนี้ถ้าเกิดคุณแม่ดูอยู่มันมีอะไรอยากจะพูดคุณแม่ไหมครับ
อืม
อะไรนะ
มีอะไรอยากจะบอก
มีอะไรอยากจะบอก
คุณแม่ไหม
ที่อยากจะบอกคุณแม่
อยากจะบอกคุณแม่
ก็บอกว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่า ปันปันก็โตขึ้นแล้วแล้วก็อาจจะแบบดูเด็กในสายตาคุณแม่ตลอดเวลาก็
อืม ค่ะ
จะพยายามทำตัวให้โตขึ้นเรียนรู้ทุกอย่างให้เป็นผู้ใหญ่ให้ได้แล้วก็ ใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งให้คุณแม่ภูมิใจคุณแม่จะได้ไม่เป็นห่วง
กับกลุ่มแฟนคลับของคุณแม่ครับที่ยังชื่นชมคุณแม่อยู่มีอะไรอยากจะบอกนะในตัวฐานะตัวแทนคุณแม่
ก็โอ้ แฟนคลับต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่า ซึ้งใจจริงๆ
อืม
ไม่คิดว่าจะมีคนรักคุณแม่มากขนาดนี้แล้วพอได้รู้ถึงกำลังใจก็รู้สึก ภูมิใจมากๆแทนคุณแม่ค่ะ ใช่
อย่างคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นเย็นนี้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพี่ป้านาอารวมศิลปินเป็นยังไงบ้างคะ
เพื่อนๆในวงการกับคุณแม่
ก็ ภูมิใจ ไม่สามารถพูดได้เลยค่ะภูมิใจมากๆความจริงแล้วเนี่ยคุยกับคุณแม่คุณแม่ยังไม่อยากให้จัดเลยคอนเสิร์ตนี้ก็เกรงใจคนอื่นเกรงใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พี่ๆศิลปินทุกคนเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยก็ต้องขอบคุณมากๆก็
อืม เหมือนคุณแม่เราจะเป็นต้นแบบเลยของผู้หญิงเข้มแข็งสู้ชีวิตมาก
เข้มแข็งมากคุณแม่ ไม่ค่อยบ่นเจ็บเลยค่ะ
อืม
อืม
แบบขนาดอยู่ในโรงพยาบาล แม่เป็นมะเร็งกระดูกซึ่งมันลามไปตรงเชิงกรานใช่ไหมเวลานอนก็จะกดทับกระดูกแล้วจะเจ็บ
ค่ะ อืม
คุณแม่ก็แบบบ่นน้อยมาก แบบ มะเร็งลามไปหมดแล้วคุณแม่ยังแบบ พยายามคุยดีๆกับปันปันพยายามเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ ปันปันเข้มแข็งอดทนได้ครึ่งหนึ่งของคุณแม่ก็สุดยอดมาก
ปันปันค่ะมีคำพูดหรือคำสอนอะไรของคุณแม่ไหมที่เหมือนแบบเอ้ยเป็นต้นแบบทั้งแบบในแง่ของการเรียนแล้วก็จะทำงานต่อไปในวงการบันเทิงด้วย
น่าจะเป็นความอดทนนะคะคุณแม่ก็
อืม
ตั้งแต่เด็กคุณแม่ก็ไม่ได้มีชีวิตที่สบายเลยคุณแม่เข้าจุฬามาเข้านิเทศก็สู้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นรถเมล์ไปเรียนแล้วก็ คุณแม่ก็ลำบากมามากค่ะจนมาเจอคุณพ่อตอนอยู่จุฬาแล้วก็จากนั้นก็สู้ทำงานหนักเป็นนักร้องทำงานหนักมาตลอดเลยก็รู้สึกว่าเราต้องสู้ทำงานหนักให้เหมือนคุณแม่ เราจะได้ประสบความสำเร็จในอนาคตให้คุณแม่ภูมิใจคุณแม่ก็อยากให้เราสบายในอนาคตนะคะ
อืมโอเค
โอเคนะ
ขอบคุณขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก ขออินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
อันนี้
ได้
เดือน เมษา ประมาณสงกรานต์ ยังไง
ขอบคุณมาก
ก่อนล่าสุดที่ไปอเมริกาไปฝรั่งเศสก่อนแล้วก็ไปอเมริกา แล้วก็ตอนที่ไปฝรั่งเศสไปคุณแม่สองคนแล้วก็แม่ก็ให้ปันเนี่ยจัดทริปให้แฟนทุกอย่างแล้วก็คุณแม่แบบอยากใช้เวลา
ครับ
ตอนนั้นไป10 กว่าวัน
ตอนนี้เรื่อง
เรื่องเรียนก็ตอนนี้อาจจะหางานด้าน พยายามจะหางานแบบด้านเศรษฐศาสตร์อะไรอาจจะทำงานแบงก์ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกงานทำงานแล้วก็อาจจะไปต่อที่
งานในวงการ
ในวงการก็ ถ้ามีติดต่อมาก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทางคุณพ่อช่วยดู ก็ปันปันยังไม่ได้คุยเรื่องรายได้คุณบอกว่าปันปันเองเนี่ยอยากจะไปศิริราช เพราะว่าคุณแม่เนี่ยช่วยศิริราชมา ทำคอนเสิร์ตอะไรช่วยเยอะค่ะแล้วก็คุณแม่รักศิริราชมากแบบหาตั้งแต่คุณแม่เป็นมะเร็ง5 ปีที่แล้ว ก็เลยแบบช่วย
เป็นสมทบทุนในด้าน
ก็ ยังไม่ได้คิดรายละเอียดนะคะแต่อาจจะเน้นมะเร็งศิริราช
ไปถามที่นู่นก็ได้เออน้องก็ได้ เดี๋ยวเราไปคุยกันที่นู่นอีกทีก็ได้
ปันจ๋า เรามีทาง
ปันถ่ายรูปก่อนลูก
ปันจ๋ากล้องนี้จับปานหนึ่ง
ถ่ายก่อนพี่ได้ต้อน
นี่นะครับ
ขอบคุณจะปัน
พี่อู๋คะ เดี๋ยวลงเสียงเปิดหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวลงเสียงเปิดหน้าเลย
เป็นหา
เสียงปิดเลย
ยังอันถึงหน้า เจ๊ ช่องบันเทิงนะเราอ่ะ ไม่ถึงนะไม่ถึง
ทำไง
เสียงเบานะแต่ขายบันเทิงนะ
หาที่เราจะเปิดหน้าเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ standby เปลี่ยนใหม่ดิ
ยิ้มมาดิ ไปได้แล้ว เข้าหรือไม่เข้าไม่เข้าช่องใช่ไหมเข้าช่องไหม
เดี๋ยวต้องรอ
ไปถ่ายเพิ่มอีกหน่อย